สวัสดีครับพบกับกอล์ฟใน Lonely Golffy อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจากค่าย GDH กับภาพยนตร์เรื่อง OMG Oh My Girl รักจังนะผิดจังหวะ ภาพยนตร์ที่เขาให้นิยามตัวเองว่าเป็นหนังแนวโรแมนติก comedy ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นงานเดบิวต์ของคน 3 คนด้วยกัน คนแรกก็คือผู้กำกับพงษ์ทิติพงษ์เกิดทองทวี ตัวพ่อในส่วนของมิวสิกวิดีโอสาย inner เนาะ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองให้นึกถึง MV เพลงขอของโลโมโซนิกแล้วก็เพลงซ่อนกลิ่นของปามี่ ส่วนอีกสองคนที่ใช้หนังเรื่องนี้เป็นใบเบิกทางในการก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ นั่นคือคู่พระนางของเรื่องนั่นเองก็คือน้องจูเน่แล้วก็น้องสกาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเคมีของสองพระนางคู่นี้เนี่ย เข้ากันมากเวอร์ มาว่ากันที่เนื้อหาของหนังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแหละของคนสองคนจูนกับกาย ซึ่งเป็นเพื่อนรักต่างเพศกัน ซึ่งรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย จริงๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกที่พิเศษต่อกันแหละ แต่คือต่างฝ่ายต่างก็ไม่มั่นใจในความรู้สึกที่แต่ละคนมีให้กันเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งคู่ก็เลยแยกย้ายกันไปที่จะมีความรักของแต่ละคน คือพอคนนึงโสดอีกคนก็ไม่โสด คือพอถึงจังหวะที่มันโสดพร้อมๆกัน จังหวะที่ทั้งคู่จะมาบอกรักกัน มันก็เป็นอะไรที่ ผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดเวลา ผิดจังหวะทุกอย่างมันก็เลยไม่ลงล็อกกันสักที เราก็เลยต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เด็กสองคนที่ หนังบอกว่าไม่ใช่ลูกรักของพระเจ้าเพราะว่าโชคชะตาไม่เคยนำพาให้ทั้งคู่เนี่ยได้มา มีเวลาที่มันคลิกตรงกันสักทีสุดท้ายเขาจะลงเอยกันได้หรือเปล่า และมีอุปสรรคอะไรบ้างในความผิดจังหวะผิดที่ผิดทางของคนคู่นี้ ก็ต้องไปลุ้นกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ OMG Oh My Girl รักจังนะผิดจังหวะ ซึ่งตัวคุณพงษ์ผู้กำกับนะครับเขาได้กล่าวว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้วางโครงเรื่องมาจากก็ตัวเขาเองที่เคยมีประสบการณ์แอบรักคนมีเจ้าของ ก็ต้องบอกว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่มีความซุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับ ถึงแม้มันปะหัวว่ามันคือหนัง GDH ซึ่งทุกคนจะเข้าใจว่ามันคือหนัง feel good ถามว่าเรื่องนี้มันมีความ feel good ไหมก็ต้องตอบว่ามีแหละ แต่ว่ามันจะเป็นความ feel good ที่มันมีความสีเทาๆ เพราะตัวละครทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นจูนหรือกายเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเทานะมันเขาก็ไม่ได้แบบขาวสุดหรือดำสุด เขามีความ real ในความเป็นมนุษย์ ซึ่งทำให้เรารู้สึกแบบ ถ้าไม่รู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างตัวละครกับตัวเราเอง ที่เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเนาะก็จะ relate ได้กับบุคคลรอบๆข้างของเรา ซึ่งมันสามารถพบเห็นคนอย่างจูนและกายได้ในชีวิตจริงนะครับ และที่สำคัญคือพอหนังมันก้าวผ่านคำว่าเพื่อนรักรักเพื่อนไปแล้ว มาสู่ในจุดที่รักคนมีเจ้าของ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความหมิ่นเหม่ทางด้านศีลธรรมบางอย่าง ถ้าเราเป็นคนที่มันมีจิตสำนึกนิดนึงเนาะก็จะรู้สึกว่าแบบการกระทำหลาย ๆ อย่างของตัวละครมันเป็นการกระทำที่ ผิด ก็เลยเป็นความเสี่ยงของทั้งตัวค่าย GDH แล้วก็ตัวผู้กำกับพงเองที่วาง character ตัวละครให้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่าผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้สึกเกลียดหรือไม่ชอบการกระทำของตัวพระนางในหลาย ๆ จังหวะได้ แล้วมันก็เลยถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมที่จะรักคู่พระนางแล้ว มันก็จะมีปัญหาแล้วก็อรรถรสสำหรับหนังรักค่อนข้างมากเลยครับ แต่ก็ว่าเขาก็คงคิดมาดีแล้วแหละเขาปูพื้นตัวละครมาให้เราเห็นว่า พระนางคู่นี้เนี่ยด้วย character ของทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมีความเป็น loser เป็นมนุษย์ขี้แพ้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความห่วยหลายๆอย่างอยู่ในตัวเองอ่ะก็คือหลักๆคือทั้งกายและจูนเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรที่มันวางอยู่บนถูกใจมากกว่าถูกต้อง แล้วก็ใช้เหตุผลน้อยมาก ส่วนใหญ่เขาจะใช้ความรู้สึกในการนำทางชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ความรู้สึกในการนำมากๆอ่ะมันก็เลยเกิดความผิดที่ผิดทางผิดจังหวะในหลาย ๆ เรื่องคำว่าผิดจังหวะของหนังเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวอะครับ แต่มันหมายถึงเรื่องของการใช้ชีวิต ซึ่งมันกระทบต่อหน้าที่การงานหรือการเติบโตของตัวละครในหลาย ๆ อย่าง แล้วจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยเขามักจะย้อนคิดถึงเรื่องราวเก่า ๆ ที่มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่บ่อย ๆ แล้วก็คือพยายามอยากจะกลับไปแก้ไข เพราะอะไรก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเลือกทางเดินที่มันแบบผิดจังหวะมาตลอด ดังนั้นพอเราเห็นวิถีการใช้ชีวิตของตัวละครเข้าใจความเป็นคนขี้แพ้ของเขาสองคนนะคะมันก็ทำให้พอถึงจุดที่ตัวละครบางตัว หรือทั้งสองคนเนี่ยได้เลือกวิธีที่จะตัดสินใจกระทำอะไรบางอย่างลงไปที่มันค่อนข้างจะไม่ถูกต้องตามบริบทของสังคมเนาะเราเลยรู้สึกยอมรับได้กับการที่ตัวละครสองคนที่มันไม่เคยใช้เหตุผลในชีวิตเลยสักครั้งอ่ะจะตัดสินใจทำอะไรที่มันผิดพลาดครั้งใหญ่แบบนี้ลงไป ถึงแม้ว่าตัวละครที่มันจะทำอะไรทุกอย่างผิดจังหวะไปหมด แต่มีอย่างหนึ่งที่มันเหมือนการผิดจังหวะที่มันค่อยๆเป๋เป๋เป๋เข้ามาหากันเรื่อยๆครับและในที่สุดมันก็มาบรรจบกันจนได้ มันก็เลยความเป็นความรู้สึกของการที่เป็นคนเทาๆสองคนที่มีศีลเสมอกัน สุดท้ายแล้วคนที่มันมีศีลเสมอกันน่ะโลกจะจับคนทั้งคู่เนี้ยเหวี่ยงเข้ามาเจอกันเองในที่สุด ซึ่งตรงนี้มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่เราต้องบอกว่า ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าตัวละครมันงี่เง่า มันทำอะไรน่าขัดใจ มันทำอะไรที่ผิด หรือไม่ถูกต้องในบริบทของสังคม แต่มันก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวพวกนี้มันค่อนข้างเรียว แล้วก็สำหรับใครที่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นการแอบรักคนมีเจ้าของ หรือการที่เป็นใครสักคนที่ คนข้างกายที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยไม่ใช่คนที่เรารักจริงๆบางทีเราก็อาจจะต้องตัดสินใจเหมือนอย่างที่ตัวละครกระทำก็ได้เหมือนกัน ก็รู้สึกได้แหละว่ามันจะต้องมีสักแวบนึงแหละที่เราอยากจะทำอะไรบางอย่างเหมือนที่ ตัวละครอยากจะทำหรือว่าตัวละครทำไปแล้วแล้วก็มันจะมีสักแวบที่มัน มันผิดนะเราทำไม่ได้หรอก แต่มันก็จะมีสักแวบอีกแหละที่มารดำมันจะต้องบอกว่าทำเลยทำเลย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็คือ อย่าให้มันความแวบนั้นอ่ะมันมาวูบทำให้เราแบบอุ้ยมือลั่นเหมือนนั่นแหละครับความชิปก็จะหายไป และความบรรลัยก็จะเกิดขึ้นก็เลยรู้สึกว่าผู้กำกับเนี่ยเขาวาง character ของสองตัวละครออกมาสามารถเจอได้ในชีวิตจริงหรือแม้ว่าเป็นตัวเราเองคือความเทาๆของคนเทาๆก็ว่าเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ มนุษย์จะต้องเจอเพราะฉะนั้นความ feel good ของหนังมันเลยเป็นความ feel good ที่วางอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่คนจะ คิดและทำอย่างนั้น ได้ในสถานการณ์ที่ต้องเจอแต่ความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่เราชอบจากหนังเรื่องนี้นะครับก็คือการที่เขาหยิบเอากรุงเทพมหานครมาเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักของหนังเรื่องนี้ด้วย กรุงเทพเมืองเทพสร้างกับชีวิตดีๆที่ลงตัวก็คือหนังเขามีความเสียดสีบางอย่าง ในความเป็นมนุษย์กรุงเทพเนาะซึ่ง เราจะเห็นว่ากรุงเทพเนี่ยถูก romanticize มานานหลายปีมากแล้วว่ามันเป็นเมืองที่แบบ สวยงามโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมาอยู่ในหนังโรแมนติกเรื่องนี้เนี่ยกรุงเทพกลับกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่ขัดขวาง ความรักของคนคู่นี้ในหลายๆอย่างโดยเฉพาะ moment ในช่วงเวลาที่สองคนนี้เขากำลังจะเริ่มแบบ ได้ซีนที่เฮ้ยจังหวะมาแล้วเว้ยแต่มันก็ถูกกรุงเทพเนี่ยทำให้จังหวะจะรักของเขาสองคนเคลื่อนออกไปอีกโดยเฉพาะการที่ตัวละครทั้งสองคนเนี่ยต้องเจอกับช่วงที่น้ำรอการระบายอยู่บ่อยๆมันก็เหมือนกับการที่ทั้งสองคนเนี่ยมันมีความรักบางอย่างที่รอการระบายออกเหมือนกันมาว่ากันที่ความรู้สึกหลังจากที่ก๊อฟดูหนังเรื่องนี้จบแล้วกันคืออย่างแรกเลยก่อนที่ก๊อฟจะเข้าไปดูเนี่ย ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับหนังมากสักเท่าไหร่ แต่พอหนังมันทำอะไรหลายๆอย่างที่มันเกินความคาดหมายของเราอ่ะ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ในหลายๆซีนหลายๆฉาก แล้วก็รวมไปถึง ตัวละครสองตัวคือตัวจูนกับตัวกายอ่ะหนังมันทำได้ real ดี คือมันแบบก็รู้สึกว่ามันจะต้องโดนใจใครหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์เพื่อนรักรักเพื่อนหรือการรักคนมีเจ้าของแล้วมันก็ เคยคิดเคยทำเคยรู้สึกอย่างที่ตัวละครเป็นจริงๆ ภาพรวมมันเลยออกมาเป็นงานที่ธรรมดาธรรมดาหนัง romantic comedy ที่เล่าเรื่องเส้นเรื่องตรงไปตรงมานั่นแหละแต่ในความตรงไปตรงมาของเขาอ่ะมันจะมีกิมมิคหลายๆอย่างที่มันซ่อนอยู่ระหว่างทางซึ่งมันก็เลยทำให้มันเป็นความธรรมดาที่มันมีความพิเศษอยู่ในนั้น ถามว่าชอบไหมก็ต้องบอกว่าก็ชอบนะ ดูจบแล้วก็อิ่มดีอ่ะคือมันครบรสทุกอย่าง แล้วก็ได้มีแบบ ฉากเรียกน้ำตาในหลายอย่าง ที่มันทำให้เรารู้สึก เชื่อมโยงกับตัวละครได้รู้สึกได้ว่า เรากำลังอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่เราเคยเจอจริงๆอะไรแบบนั้นนะคะรวมไปถึงการที่หนังใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครที่มันแบบอยู่รอบๆตัวพระนางครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของตัวพระเอกที่เติบโตมากับครอบครัวที่มีพี่สาวน้องสาวอีก3คนคอยดูแลอยู่แล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องความรักแล้วก็ในฝั่งของนางเอกเองซึ่งก็คือเป็นผู้หญิงที่ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้พิเศษอะไร นอกจาก มี privilege ในเรื่องของความสวยในหลายๆอย่าง ซึ่งมันก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงที่โลกใบนี้มันต้องเจอเนาะหรือว่าตัวละครของพีทพัชราเองเขาก็เป็นตัวละครที่ พอดูจบแล้วทุกคนจะเกิดความเคลือบแคลงสงสัยใน character ตัวนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ต้นจนจบถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราได้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนมากๆนะครับรวมไปถึงตัวละครเพื่อนสนิทของทั้งพระเอกนางเอกด้วยที่เข้าเป็นสีสันบางอย่างที่ทำให้ตัวหนังมันมีอรรถรสมากขึ้น อ่ะถ้าให้ฟันธงกันเลยว่าชอบหรือไม่ชอบหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวก็นะส่วนตัวก็คือชอบ ถึงแม้ว่าตัวละครเนี่ยมันจะมีความน่าหงุดหงิดแต่ในความน่าหงุดหงิดนั้นมันก็มีความน่าติดตาม ถึงแม้ว่าตัวละครมันจะมีความน่ารำคาญ มากเลย แต่มันก็เป็นความน่ารำคาญที่น่ารักอ่ะ มันเหมือนเป็นการฉายความสัมพันธ์ที่ย้อนแย้ง บนวิถีของมนุษย์จริงๆอะครับที่มันไม่มีขาวไม่มีดำ แต่ความรักมันอาจจะพาเรา ไปขาวสุดก็ได้หรือไปดำเข้มสุดก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในมโนสำนึกล้วนๆนะครับและสำหรับใครที่เป็นแฟนของตัวน้องสกายแล้วก็ตัวน้องจูเน่อยู่ต้องบอกว่าเรื่องนี้คุ้มมากๆกับการตีตั๋วเข้าไปดูเพราะว่าน่ารักมากเวอร์แล้วก็ โดนตกหนักมากจริงๆ สุดท้ายนะครับในแง่ของการเป็นภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ rom-com แบบรอคอยก็ต้องถือว่าหนังก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิงที่ค่อนข้างครบรส ไม่ว่าจะเป็นในด้านความรักที่เราจะรู้สึก ไปกับทุกๆสถานการณ์ที่ตัวละครต้องเจอในความผิดจังหวะของพวกเขาเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความสนุกตลก ได้ยิ้มได้หัวเราะไปกับพวกเขาแล้วก็ ในหลายฉากที่ก็พอทำให้น้ำตารื่นเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่หนังที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่ใช่งานระดับ masterpiece อะไรแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันนั้นพูดจริงๆ <laughs> แอบเพี้ยนด้วยอะ เอาว่าใครอยากดูก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์ก็ตีตั๋วไปดูกันได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะมาแนะนำหนังหรือพาไปเที่ยวหรืออะไรก็ตาม กดติดตามกด subscribe กันเอาไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย